ตัวนี้จักงวดสามตัวนี้เขาจักงวด
สี่
บ่สี่แล้วแต่ว่าน้องโดนก็หางวดผู้แห้งแล้ว
ฮะ
อืม
สามตัวห้างวด
แต่สามตัว ก็มาบ้านน้องก็มาบ้านน้องไผ่อีกก็สองสองสามงวด
ครับ
สามตัวนี่นอกนั้นก็บนล่างแต่สองตัว
ปีนี้บ่แม่
แม่น
หมายความว่าปีนี้
สามโตสี่ห้างวด
สี่นี่
ห้าตัว โอ้สามตัวหา
สามโต
แม่น
งวดอยู่บ้านน้องโดน
แม่น
บัดนี้บ้านเฮาอีกจักงวดสามตัว
บ้านเฮาสามเฮาจะงวดตัวอันอีกเนาะ
สองสามหัว
สามตัวเนาะตรงๆเนาะสามงวดแล้วเนาะ
สามตัวนี้ได้ตรงตรงๆหมดบ่
แม่น
ไหนวะ
สามแปดแปด
สามแปดแปดแห่งตรงคัก
ครับ
คือเว้าเป็นตาไฟเงืดแต่บัดนี้พี่น้อง
อันสอง
ที่จำได้เนาะสามแปดแปด
ชุดหนึ่งได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ปาด
เออ มันบอกกันเจ้าออกทั้งบนทั้งล่าง
หมายความว่าสามตัวนี่มันจะเป็นแปดงวดสามตัวแปดงวด ที่เหลือกะสองตัวตรงๆ
สองตัวแม่น
ประมาณจะงวดร่วมนั่นเป็นสิบบ่
สี่สิบงวดนี่ล่ะสิบเนาะ
โอ้
ภายในปีนี้เนาะครับ
แม่น
น้ำเฮา
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
อย่างนี้
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
มันดังแล้วจักสิดังไปใส่เขาเจ้าเบิ่งแล้วเนาะ
ว่าตัวล่ะโอ้เขาจะเบิ่งหมดอ่ะ
เขาเจ้าเบิ่งแล้วก็เฮ็ดจังไดแล้วก็เว้าสู่เขาฟังแหน่
เออตำรวจกับพี่น้อง
จักงวดจักใดแหน่
ให้มาติดตามตัวเลข
มันบ่ทันได้บอก
ฝันของน้อง
บ่
มันก็ได้บอกได้ไงนะ
ผา
บางหันไปเรียนไปบอกกันนั่น
แม่ไปบอก
ฮะ
388นั่นปะเตี้ย
โอ้ยบอกสามตัวหลายงวดแล้ว
บอกผู้ใด บอกผู้ใด
บอกกันเอี้ยนี่
บอกเอื้อยบอกป้าน่ะเอื้อยผู้นี้ล่ะมันเรียนไปบอก
โอ้ร้านค้านะบ่
บ่นี่เอื้อยเพิ่นนี่ผู้นี้
นั่นข้ามันก็ไปบอก
อ๋อ
ร้านค้าก็บอกเพิ่นก็ได้
ก็เคยบอกได้เจแดงหั่น
โอ้เจ๊แดงบอกครับ
แม่นเจ๊แดงก็
เออ
อืม
ถือกน้ำเหล้าเด้
เคยถือ
ครับ
มันน้องบนก็ถือเขาจะเอาเงินให้ผู้ละร้อยผู้ละร้อย
ถือกดูว่าน้องโดนถือกดูสามตัวผู้ละได้ก็ถือก
เอาคือว่าบ่
เพิ่นแล่นไป
คือของคุณครูที่ว่าแม่ <laughs> ได้ยินข่าวคุณครูก็ถือกว่า
อืม
คุณครูก็ถือกศูนย์นั่นผู้เพิ่นเรียนศูนย์ก็ถือกโอ้ยน้องผู้พาอันย้ายไปสิได้
ถือตัว
ครับ
เลขของไผเนาะเพิ่นว่า
เขาเจ้าก็อั่นเขาเจ้าได้ยินเบิ่งในคลิปเขาเจ้าก็เลยว่ามันตามแหน่เด้อน้องภูผาว่าซั่น
อืม
สิไปอยู่แต่ว่าก็
แต่ว่ามันเว้าอั่นเว้าคือยังผู้ใหญ่นี่นะ
เออ
เป็นจั่งใด
เด็กน้อยๆมันเว้า
เว้าเป็นเป็นเด้
ฮะ
มันเว้าเป็นเป็นเว้า
มันเว้าคือยังผู้ใหญ่
อ๋
คือผู้ใหญ่
นี่นะ
อบ่
อะ
หันสอแน่มันก็เว้าให้เลยนะ
มันสวดอันนั้นของเพิ่น
อย่ามาสอ
บ่
มันสวดยามสิ
ยามสิยามสิบอกก็สิบอกดอก
สิบอกดอกมัน
เพิ่นว่า
มันว่า เออ มันบอก
อืม
เพิ่นได้เพิ่นก็
มันบอกคือผู้ใหญ่เนี่ยเด็กน้อยอายุบ่ทันอันนั้นเนาะ
เพิ่นได้เพิ่นก็บอกแต่เด็กเด็กเพิ่นเพิ่นได้
อายุ
เฮ้ย
ห้าขวบเฮ้ย
หก
ห้า
หกนี่ล่ะ
หกปี
เออ
ค่ะ
อย่าว่ามันบ่เป็น
บอกมาจักงวดแล้ว
เป็น โอ้ยหลายงวดแล้ว
ห้วยไป หลายงวดอยู่เด้
บ่
แต่อยู่บ้านน้องโดนก็จักเท่าใดงวดสามตัวก็มีสองทั้งบนทั้งล่างก็มีลางเที่ย
ก็บ่ก็สิบแอดมินแน่เนาะ
บางวันนั้นบางวันนั้น
ว่าน้องโดนนั่นได้น้ำมันดูดูเขาก็ซื้อ
58นั่น มันสิซื้อตัวละพันสองพัน
ฮะ
ขนมไปให้
มันปัดอั้น
บ่ เจ้าบ่ว่าสิซื้อ
เอ
เออ สามตัวตรงๆเนาะ
โทรไปหาหมู่ซื้อให้แหน่อัน58นั่นออกมาโอ้จะมาหงายหลังเลยว่าติเด้อ
บ่ ตอนตอนนั้นเพิ่นบอกว่าจั่งใด
มันเพิ่นบอกว่าอั่นสามห้าแปดเพิ่นว่า
มันบอกให้
อื
สามแปดห้าสามแปดห้าตรงๆแม่นก็เลยตัดซื้อสอง
ม สามแปดห้า อ๋อเอางวดน่ะมันออกสามแปดห้าแม่นบ่
บ่อันตัวนั้นออกตัวหยังดอกว่าอั่นตัวสอง
มันออก 85
ตัวสองอันเลข
โอ้เลขท้ายมันแปดห้า
แม่น
เลขหน้ามันตัวใดล่ะเราจำบ่ได้
ตัวใดก็จำบ่ได้แต่ว่าเพิ่นบอกตัวเพิ่นบอกอันสามแปดห้ามันเลยออกแปด้ห้า
ค่ะ โอ
ไปหมู่บ้านนี่
ยายแดงก็ได้นำไปบอกยายแดง
ค่ะ
อันยายยายซื้อเด้อหวยแปดห้าอันว่าสามแปดห้าอันว่า
บ่
ยายแดงก็ได้เพิ่นก็เอาเงินให้เพิ่นร้อยหนึ่ง
อายุน้อยๆคือบอกเลขเป็นว่าเงิดหลาย
แต่ว่ามันเว้ามันเว้าเป็นเดะ
แปลก
สวดภาษาเขมรให้มันตาฟังเด้อ
เว้า เว้ามัน มันสิจุดธูปมันสิเว้า
จุดธูปจุด
ว่าสิเจอน้องบ่เจอซ้ำพี่น้อง
เพิ่นเอาไปโรงเรียนเด้มื้อวันจันทร์มื้อนี้
คันคันมันสิฝันนี่ มันออกมานั่งอยู่ในหม้องเตียงนอนนี่มันสินั่งคุยๆพ่อ
อืม
ฝันเด้ตัวใดบุกอะ
ค่ะ
มันสิบอกเลยเด้
มันบอกแม่ใหญ่แม่ใหญ่มาหา
ค่ะ
แม่ใหญ่บัวนั่นน่ะ
มันสิบอกเลยเด้บอก
แม่ใหญ่คือมันไผเพิ่นเสียไปแล้วบ่
เออผู้ตายน่ะเออเสียนั่นมา
เสียไปแล้ว
อ๋อ หมายความว่าอั่นผีแม่ใหญ่นี่มาหาเพิ่นมาหาน้องภูผา
อืมมาหา เออ
มาหาแล้วก็เพิ่นก็
เพิ่นก็บอก
คันเว้าบัดขนหัวลูกโลดคันมันเว้าขึ้น มันบ่คือจังอันนี้เด้
เพิ่นเว้าบ่
เออมันเว้าขึ้นแล้วมันจะเฮาบัดขนหัวนี่ลุกยาบโลดแล้วว่าแม่ใหญ่มาลัดอยู่ประตูควักข่อยไปเพิ่นว่า
โอ้ คือเราเป็นตาเป็นผู้ใหญ่แท้
ไปซ้ำ
คือผู้ใหญ่เด้
เออเว้าคือจังผู้ใหญ่นี่เนาะ
เว้าเป็นตาอยากเห็นแท้
เว้า เว้าเป็นแท้เด้อ
ข้อยล่ะบ่เห็นยามใดล่ะสิเห็นเลา
อยู่ทุ่งนา
เป็นตาแพงเด้เป็นเว้าเป็นเว้าเป็นตา
ข้อยอยากเห็นเลาแหมอั่นยาย
พู้นแหล้วอยู่พู้น
มื้อใดล่ะสิเห็น
พู้นแหล้ววันศุกร์พู้นแหล้ววัน
วันศุกร์สิเอามาอยู่
วันศุกร์
ยามมื้อแลงเด้อข้อยสิมาหาซั้นเนาะ
เออ
วันศุกร์ยามมื้อแลงเพราะว่ามันสิออกวันใดล่ะเลข
ยามมื้อแลงบ่ ประมาณบ่ายสี่โมงเนาะ
เพราะว่าอั่น
อืม
วัน
วัน
สาม
ศุกร์
ศุกร์
สี่โมงเนาะ
วันศุกร์ยามมื้อแลงรับเพิ่นมานอนพี้
จ้ะ
วันจันทร์ยามมื้อเช้าไปส่งแต่เช้าไปโรงเรียน
จ้ะ
ฮอดจันทร์ถึงศุกร์
มื้อนี้วันจันทร์
มื้อนี้วันจันทร์พู้นล่ะวันศุกร์ยามมื้อแลง
วันศุกร์วันที่เท่าใดเฮ้ย
สิบห้า
แหน่พอดีเลยซั้นน่ะ
บ่
มาตามเลขให้ FC อีกรอบหนึ่งจั่งสิเห็นน้องภูผา
สิบสี่
แม่นบ่
ครับ
ที่แล้วมา
วันศุกร์ยามมื้อแลงไปรับเพิ่นมามื้อนี้วันจันทร์
มื้อนี้วัน
วัน
มื้อนี้
วันที่เก้า
จันทร์ครับ จันทร์เก้า
วันจันทร์ที่เก้ามานี่
สิบ
สิบอังคาร
อังคาร
ถ้าแม่นอยู่ก็สิถามเลขเลาอยู่เลาบ่อยู่
สิบเอ็ด สิบเอ็ดพุธ สิบสองพฤสิบสองพฤหัสสิบสามศุกร์สิบสี่
อ่า
สิบสี่เสาร์
สิบสามวันศุกร์เราสิมาวันศุกร์
วันศุกร์ยามมื้อ
สิไป
อ๋อ
แลง
หาเอาวันศุกร์
พอดีเนาะครับเนาะ
อ๋อ
ตอนแรกมันศุกร์
ยามมื้อ
เธอ
พอดีเจอนาน้องผู้พาน
แลงยามวันศุกร์สิไปหา
เธอ
แต่ว่าเพิ่นมาอยู่บ้านเพิ่นก็สวดอยู่บ่ครับ เนี่ย
สวด
ตัวไหน
บ่ครับ
เพิ่นก็สวดของเพิ่น
ครับ
สวดคู่มือบ่คันมานี่
เพิ่นก็ เพิ่นก็ยามเพิ่นสินอนเพิ่นสิเฮ็ดที่นอนเพิ่นก็สิ
มันสิเฮ็ดที่นอนมันสิบ่จะบ่ให้ไปกวนมันนี่มันสิเฮ็ด
มันจะบ่ให้กวนมันเดะ
เอา
หม้องมันเฮ็ดบ่ให้เข้าไปใกล้บ่ได้
บ่ให้ไปใกล้บ่ได้เดะเพิ่นมันสิเฮ็ดของเพิ่นเองเพิ่นล่ะ
อ๋อ
ครับ
เพิ่นก็เอา
อ่า
เอา เอาเตียงเอาตังไปตั้งเอาพระไปไว้ข้างบน
เข้าไปนอนไปใกล้ก็บ่ได้
เอาพระไปตั้ง
ที่นอนคือบอนเพิ่นนี่บ่ให้
เออ มันสิมันสิเลี้ยง
บ่
มันสิเฮ็ดขึ้นเฮ็ด
บาดนี้เพิ่นก็สวดของเพิ่นภาษาเพิ่นนั่นล่ะภาษาเขมรนั่น้น่ะ
โอ เป็นเป็นภาษาเขมรเลยบ่
โอ้อยาก
เออ
อยากฟังอยากเห็นคนสวด
เว้าภาษาเขมร
เพราะว่าเพิ่นเคยไปอยู่เขมรแม่นบ่ค่ะ
แม่เพิ่นอยู่สุรินทร์เด้
มันก็เกิดอยู่สุรินทร์เนาะ
แม่เพิ่นอยู่สุรินทร์เด้
อือ
เอามาแต่น้อยๆเลยเดี๋ยวมา
ป๊า
เอามาเลี้ยงแต่
แหวหมอ
โอ้เด็กเล่นของตัวนี้
น้อย
โอ้บ่ธรรมดาแสดงว่ามีเส้นเติบเลย
เออ
โอ้แสดงว่าเลาเป็นคนมีเซนส์เนาะ
เด็กน้อยวัยซ้ำนี่ แต่งของเป็นจังซี่แหมผมผมเชื่อเลยเดะ
เออ
บ่เคยเห็นยังบ่เคยเห็นเดะแต่ส่ำส่ำนี้ล่ะเป็นจั่งซี้
นี่ก็บ่เคยเห็นนี่บ่เคยเห็นก็เงิดเด้เด็กเล็กน้อยก็ยังนั่ง
ครับ
อืมมาต้องโดนมัน10 งวดแล้วบ่
โกยๆเนาะ คันไปโรงเรียนจั่งซี้มันก็สิ
เอ้า ท่านบักน้อยๆมาแม่
มันสิเว้า
บ่น้อยๆบ่ได้มาได้อ่ามันไปโรงเรียนเด้
จ้ะ
แล้ว
เออวันศุกร์พุ่นยามมื้อแลงไป
อืม
ว่าสิไปหาวันศุกร์
หามันมา
โอ้
ค่ะ
อืมครับ
ฮับวันศุกร์พอดี
ไปมื้อมื้อวานนี่
ไปหมู่บ้านให้ให้ผู้ขาหยุดก่อนมันว่า
ก็พอดีแหละแม่วันที่สิบสามทันอยู่ทันอยู่เนาะแม่เนาะวันที่สิบสามเพราะว่าสิบหก
ที่หกเลขออก
ครับ
มันบอกถูกเด้อเนาะน้อยเนาะ
แต่ว่าที่บอกนี่บอกบอกถูกมาเรื่อยเนาะ
เออโอ้ยมันบอกถึงทุกงวด
แต่ว่า
ฮะ
เลย
อย่าไปสอ
เออ
ถูกอยู่บ่ยาย
ฮะ
ถูกบ่
อันคอยไว้ซื้อน้ำมัน
บ่เพิ่นบอกบ่คะนี่
บอกตัว
เอาบอกเจ้าอยู่บ่
บอกผู้
โอ
เพิ่นน่ะบ่ได้ซื้อจักเที่
ใดซื้อ
้เจ้าก็บ่ได้ซื้อ
ยบอกถูกทุกงวดเนาะ
อืมนั่นบอกถือทุกงวดเลย
อืมนั่นผู้เรา
โอ้บอกถูกคุงวด
เออ เออ ตอนนั้นอีหยังสามแปดแปดนี่แห้งจังนี่
เวลา
บ่
เพิ่นอันป้าเพิ่นจะซื้อ
อ๋อว่าเสียดายเด้หมู่ข้อยก็
ห่วย ได้ทั้งบนทั้งล่าง
บ่รู้จัก
ทั้งบนทั้งล่าง
หมดนั่น
ทั้งล่างทั้งสามตัวเต้นว่าซั่นเพิ่นบ่เคย
เต้นอยู่ซั่นบ่เคย
เออตั้งแต่มันบอกว่ามันสิบกว่างวดหรอบ่
ซื้อเนาะ หลานแล่นไปบอกนะ
ก็มาผูก
มันให้
ฮะ
อยู่บ้านอยู่บ้านก็10กว่างวด
แขน
สิบกว่างวดแล้วมันให้
แล้ว มัน
ผู้ก็ถือ
ตั้งแต
ถูก่
เจ็ดเจ็ดผุนมันก็
ถูกมาตลอดนะ
มันก็บอก อันผู้ค้าอันอัน
แต่เลข 77พุ่นมา
พ่อบ้านถาม
อื
ผู้ค้า
แต่ว่าแต่
ม
เลขออกตัวไหนบอกละเจ็ดเจ็ดมันมา
อืมค่ะ
เพิ่นก็เพิ่นก็ว่าที่ซื้อบัดลืมไปเลย
อืมเว้ยคันว่าบอกแม่นปานนี้มันลืมบ่ได้แหล้วเนาะ
โอ้ ลืมไปเลย
แล้วก็บ่ได้บอก
เพิ่นก็บ่ได้ซื้อออกมาจัง 77จัง
อ๋อ ว้าย
ตายแล้วบ่ได้ซื้อ
โอ้ยเจ้าก็เด้เนาะข้อยละสั่งผู้อั่น
เออ
ดวง
ดวงเพิ่น
บ่แม่นเด้คันเป็นจั่งซั้นบ่อยากให้เลาบอกได้บอกแล้วบ่ซื้อมันเสียความรู้สึกเลา
ก็เสียดายนะครับเนาะ
เออ
เด้ผู้บอกเนาะ
ยายแดงแล้วยายแดงเราไปบอกว่ายัง
อืม
เออ
ซื้อเนาะ
ยายแดงนี่ก็ว่า
เออ
ต้อง
แต่บอกแล้วว่าเราสิซื้อแล้วเด้
เออ
แม่
เลาว่าเราบ่ให้พลาดนั่นนะ
เจ๊แดงยังบ่ขาดจักเทื่อเด้
แต่ว่า
แม่
แต่ว่านี่จะไปสอ
ครับ
แล้ววันที่สิบ
ต้องคุยนำมันดีๆ
สามมันหยังวันศุกร์บ่
ถามก็ถามเทื่อเดียว
14วัน
ถามดีๆ
สิบสี่วันศุกร์
ก็ซั่นเพิ่นบอกเองบ่พ่อส่วนมากเพิ่นบอกเองบ่
บอกเองเด้
บอกเองเด้
มันบอกเองเด้
อืม บ่ต้องถาม
สิบอกของ
หัน
เลย
เพิ่นเด้
หันที่สองที่มันสิบอกเลยอย่ามาสอนะเพราะว่า
อืม
บ่มักสะลอสะแล
บ่ทัน
เออมันบ่มักเพิ่นสิอยู่ผู้เดียวเพิ่น
มันบ่ทันละผัน
เพิ่นสิอยู่ผู้เดียวเพิ่นยามเพิ่นสิได้ก็มาบอกแม่ได้หวยแล้วเด้อจังซี้
อันนี้ล่ะก็คือคันคันเฮาสิอั่นมาสอนนี่หนึ่ง
อืม
เออ
เฮาก็ย้านเลขบ่เข้าแต่
แม่น
ย้านบ่เข้า
ว่าที่เฮามาถามอัน
เพิ่นสิให้เราเองเด้
ตายายจั่งซี้เฮาถามตายายเขาเอิ้นตายายน้องภูผาเนาะ
แม่น
เออ
เออ
ถ้าแม่นเฮามาถามตายายเนี่ยก็คือเฮาก็สิมั่นใจกว่า
เออ
แต่ว่าคันเฮามานั่งเฝ้าถามเลาเนี่ย
มาสอบเพิ่นเพิ่นสิบ่เว้านำเด้
มันสิมี
ครับ
ย้านเลขเคลื่อนย้านเพิ่นเก่งพร้อม
เออ
บ่เพียงแต่ว่าผมอยากเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นจั่งซี้แหม
สินะ
เป็นตาแพงให้เนาะ
ครับผมผมจะบ่ซ้อดอกครับ ผมจะบ่ซ้ออยากเห็นหน้าเพิ่นซื่อซื่อ
เอ้า
เรามาอยู่เดี๋ยวมาอยู่
สิว่าอิหยัง อั่น แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวนี่เนาะ แฮ่งบ่รู้จักเนาะ
ครับ
มาขายก๋วยเตี๋ยวอั่นมันนั่น
เพิ่นบอก มันบอก
บอก
บอก
เลขแหม
บ่ครับ
เดะเออ
เพิ่นก็ถือ
บ่ บ่
มันก็ถูก
ยายใบบ้านโคก
ป๊
เออเออ
เนาะ ถู
าด
อั่นขาย
กน้ำมันมา
บ่
ยายนี่
เลาถูกสองงวดแล้วเลาซื้อเลามาขายก๋วยเตี๋ยวอยู่อั่น
เจ้าคือเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแซ่บแท้มันว่า
เอาบ่
ครับ
เลาขาย
เออ
เว้าคือผู้ใหญ่
เลามาขายก๋วยเตี๋ยว
เว้าคือ
เนาะค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเจ้าคือแซ่บแท้ฮึมันว่า
ผู้ใหญ่บัดทีนี้ อั่น
เดี๋ยวข้อยสิ
ตั้งแต่
ยาย
บอก
นั้น
ยายมันว่า
อยู่บ้าน
เดี๋ยว
อั่น
บึงนี่น้อยเนี่ยพอแต่รู้จักความเนี่ยไปเอามันไปโรงเรียนก็บอกครู
ยายยายเดี๋ยวข้อยเดี๋ยวอั่นภูผาสิบอกหวยเด้อมันว่า
เออ
วี่
เออ
ก็บอกคันเจ้าก็ถูก
ครับ
บอกครู
ซุมครูวี่ครูนั่นก็ถือ
ครูนาครูวีบ้านโคกโอ้บ้านอันบึงนั่น
มันบอก
ซุเจ้าก็ถูกนำว่าซั่น
เด็กน้อยมีเซนส์เนาะ
ไปโรงเรียนก็อั่นครูก็ถูกนำ
ก็บอก
ถือ
ถูก
เพิ่นบอกครูครูถามบ่
ครูจักก็ครูถามบ่ถามเพิ่นบอก
ครูเสียดายบ่ครับย้ายไปโรงเรียนอื่นบ่
เออ
บ้านนี้บ้านศูนย์บ้านหนองโดนเขาก็ถูกนำเรื่อย
สิมาอยู่ดอก
ครับ
เขา
อายุน้องโดนก็ซุ่มคู่ก็ถือ
เขาก็ถูก ถูกเขาโอ๊ยไปเนาะสิบอกหวยอีกเขาว่า
อืม
ซุมครูก็เสียดายมันมันเข้าโรงเรียนใหม่
แม่น
เอามาจั่งซี้เขาเจ้าก็ถามว่าเอาไปนะก็ว่า
ค่ะ
เอาไป
อย่าเอาไปว่าติ
เพิ่นยัง
เออ
ถ้าบ่ตีเขาเจ้าแล้วนะ
บ่ไปยังไดเลี้ยงมาแต่น้อยๆเนาะบ่มีผู้นั่นเนาะ
ครับ
อืม
มื้อวานเมื่อกัน
หลายงวดแล้วเดะหมอ
มื้อวานก็ไปเว้ากันเรื่องคอม
ค่ะ
ไปโรงเรียนเพิ่นไปเพิ่นอั่น
ไปโรงเรียนไปเฮ็ดคอมเขาคอมครูนั่นน่ะ
เฮ็ดคอม คอมครูมันกดหยังแล้วกดบ่ได้ครูเลยมาบอกอันนั้น
สิมาโทษอันผู้ผา
อืม
มันก็โทษบ่ได้แล้ว
ไปลงกดคอมบ่
ไปลงกดคอมครู
เออมัน
มันก็เลยเลื่อน
มัน
มันเลยเลื่อนบัดนี้ครูก็เลยอั่นไปซ่อมเลยบ่ได้เสียเงินดอก
มันก็เลยเรียน ก็เลยเว้าหยอกว่าได้เสียเงินเด้เพิ่นว่า
โอ้ครูก็เลยว่าเอ็ดหยอกจักหน่อยว่ามาเล่นคอมครูเด้อสิได้เสียเงินสิบ่
สิได้เสียเงินเด้ภูผาบัดนี้น้องภูผา
ค่ะ
เสียจั่งใดบ่ได้ร้านมันอยู่อยู่มันว่า
มื้อ
เว้าเป็นอยู่เนาะครับเนาะ
มื้อวานนี่นั่นผู้ใดเว้ากันอยู่ตารางเรือน
บ่ได้ร้านเดะนี่มันว่า
มันสิเปลี่ยนขึ้นไปเทิงเรือนไปทืบตีนอยู่เทิงเรือนตับตึมโอ้ย
เพิ่นศูนย์บ่ครับ
ลงมาเนี่ยครับลงมา
โอ้
มันเกลียด
ของขึ้นตอนนี้ ของเขมรขึ้น
ก็แม่นมันสวดยามมื้อแลงยามมัน
ครับ
โอ
สินอน
ติดอันไส้เดือน้แล้วหม้องเขารบกันเดี๋ยวไปเหมา
อืม
รถนี่เดี๋ยวไปเอา
ครับ
บ้านอิหยังเพิ่นอยู่
แม่น
บ้านนั้น
แถวช่องจอมบ่ครับ
บ่อยู่อันนี่
อิหยัง
กาบ
นะ
ก่อนล่ะ
เชิงบ่
อื้ออิหยังก่อนล่ะ
ไปตั้งอัน
ปราสาทแหม อั่นบ้าน
อัน
อ๋อไม่รู้
ปราสาทนี่นะ
ปรา
อ๋อเขาพระวิหารตรงนั้นบ่ครับ
อืม
เออ
แถวๆพู้นล่ะเนาะโอ้เนาะแสดงว่าเรามีของเด่นนี่น้อง
ไป เออ ติดเขมร
อาชีพ
ภูผา
เขาเจ้ากินเหล้าบ่เข้าไปร่วมเขาเจ้า
มีเซนส์เด็กน้อยมีเซนส์
บ่
ว้าย
เป็นหยัง
ย้านใส่นี่แหล้วเขาเจ้ากินคัก้แท้
โอ
กินเหล้า
ยามช่วงวันพุธเพิ่น
บ่กล้ากินบ่
ก็แบนั่นนี่แหล้วมาเนี่ย
มาอยู่
โอ
มานี่ก็มา
้
เลี้ยง
แล้วเราก็
เลี้ยงใหญ่มาก็ฮักมันเนาะบ่ได้เคยตีจักเที่ย
อืมแพงเลยเนาะ
แดง
ว้าย
แดงคือยังมวยตานี่เนาะ
เว้า เว้าเป็นคือหยัง
โอ้ยเสียดายเด้เนาะพี่น้อง
แล้วมันก็ถามหา
ไม่กระถาม
เสียดายหยังบ่เป็นหยังเฮาคือบ่รู้จักแม่นซั้นเฮาก็สิได้มีเงินอยู่
เออ
เว้ย
โอ้
พอได้
บอกแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวเขาเจ้านำเจ้าก็ถือ
มันบอกหนูเด้
เงินกินได้กินก๋วยเตี๋ยวฟรี
ครับ
บ่
อยู่วัดนะเจ้าก็ยังบ่จืดๆเนาะ
โอ้ยถามผมผมก็ให้กินฟรีเลยเดี๋ยวบอกเด็กแม่นปานนี้
คันมันบ่บอกนี่ถามจั่ง
นั่งแนว
ครับแม่
ใดก็บ่บอก
ครับ
คันมันสิบ่บอก
อันเพิ่นสิบอกเพิ่นบอกเอง
มือว่านก็แม่นตำรวจโรง
ครับ
ถามจั่งใดก็บ่บอก
เวทจังซี่ล่ะนี่นะ
เป็นจั่งใด
ก็พี่น้องเพิ่นน่ะบอกว่าว่าบ่บ่ให้ลงย่าน
ค่ะ อาอา
ครับ
ย่านมันเขามาเอากู้ผาไปว่า
โอ
ตำรวจ
้
พอผมน่ะอยากเห็นหน้าอยากถ่ายรูปเพิ่นซื่อๆผมจะว่าถาม
ย้านรู้จักฮอดคำว่าย้านเนาะ
เออก็เลยย่านย่านอิหยังบอกกิ้วๆข้างรวยแล้วว่ะ
เพิ่นหรอกครับ
เอาบ่คิวๆ
ครับ
FC แฮ่งสิเอาอั่นเงินค่าไอ้ซื้อขนมข้าวต้มตั่ว
เออข้างสิรวยแล้วว่ะเขา
ค่าขนม
กายฮอดขนมพู้นแหล้ว
เขาเจ้าพันเลยย่านบาดนี้
บอกว่าให้มันบอก
อืม
ย่านเอาคู่ผาไปเพราะว่า
วางช่วงมันบอกน้องโดนเนาะน้องโดนเอามาให้ผู้ละ
อืมเพิ่นก็คิดเป็นเนาะครับเนาะ
เออ
พันผู้ละห้าร้อยผู้ละสี่ร้อยหมอก็ได้เงินเป็นหกพัน
ย้านถูกอุ้มบอกเด็กแม่น
เออ
หมดเด้งวดวางออกอันสามแปดแปด
ว้าย โอ้ได้เงินเป็นหกพันเจ็ดพันพู้นติ
อืมสามแปดแปดอัน
ป๊าดคือเสียดายแท้พี่น้อง FC เราบ่รู้เนาะ
สามตัวเนาะเจ้าพากันซื้อ
เออ
ครับ
เนาะก็ได้หลายหมดละ
มาฮอดเราสิจั่งใดน้อบาดนี้สิได้บ่น้อบาดนี้คิดนำแล้วเดะเดี๋ยว
เพิ่นก็ให้รางวัลเลย ครับ
มื้อหน้าวันศุกร์พุ่นน่ะ
นี้
วันศุกร์
จักแหละหามันมา
ยามมื้อแลง
คันมันมาก็สิ
วันศุกร์
มื้ออื่น
ได้
แต่นี่มันยังให้นำมานี่นี่
อืม
มันใหายอยากให้อยากให้ไปหา
มานี่มันก็สิเบิ่งมันตรวจเบิ่งบ่อนมัน
เออก็ว่าว่าวันจันทร์อยู่
แต่ว่าคันมาคันเห็นหน้าก็คือบ่ได้สอเลขเด้พี่น้องก็สิถ่ายเบิ่งบรรยากาศว่าน้องอยู่จั่งใดซื่อๆแต่ว่าแต่ว่าเลขนี่คือสิถามจากคุณตาคุณยาย
เออ
มันสิบอก
อืม
เพราะว่าคันเราไปสอย้านมันเคลื่อนนะ
ยามเวลาเพิ่นตื่นเพิ่นเพิ่นได้เพิ่นสิ
เดี๋ยวเพิ่นได้เพิ่นก็สิบอกอีก
เพิ่นสิบอกเองเพิ่นบอกเองของเพิ่น
ค่ะ
บ่ต้องไปสอบเพิ่นเนาะครับแม่เนาะ
แม่น
อืม
แม่นบ่ต้องสน
อืมครับ
ก็แม่ใหญ่นั่นน่ะแม่ใหญ่เพิ่นตายนั่นน่ะมาวน
แม่ได้หวยแล้วเด้มันสิว่าตัวใดบักหล่าโอเคเลยแม่โอเคเลยซื้อเลย20
อืม อันแม่ แม่ใหญ่เพิ่นอยู่เรือนหลังใดจ๊ะ
อืม
พุ่นแล้วบ้านหนองดวนพุ่น
พูนบ้านน้องโดน
โอ
น้องแม่เฒ่า
้
น้องแม่
บ่
แต่มันว่าโอเคมันถูกเด้
ตาย
เออโอเคเด้แม่
เคยบอก
ขาโอเคนี่
มันว่า
เคย
ถูกเลย
อืม
โอเคเลยสองศูนย์งวดที่ผ่านมา
เออโอเคคำว่าโอเคเนี่ยถือ
แม่น โอเคเข้าเลย
โอ้ยจะเต้นอยู่ซั่น
ว่างอัน 388 โอเคเด้แม่
ครับ
บ่
เข้าทั้งสามตัวไหม
โอ้สุดยอด ครับ
ป๊า
เข้าสามตัวหลายงวดแล้วสิบกว่างวดหลายงวดแล้ว
ด ค่ะ
มันมีเส้นเล็กน้อย
นี่เด้อเพิ่นบอกตาเพิ่นนี่ตาเพิ่นบอก
ครับ
คันถูกนี่สิบอกว่าโอเคเลยติ
อืม
แม่นโอเคเด้อแม่มันสิว่า
โอเค คันว่าโอเคแล้ว
อืม
เพิ่นเพิ่นสิว่าจั่งใดพ้อคันถูกนี่
ออกคือ
อยู่ร้านค้านี่ก็อีแดงก็ยังว่าโอเค
เออ เออ
โอเคบ่โอเค
คันว่าโอเคแล้วติ
โอ้ยแต่ว่าเต้นอยู่ซั่นมันเนี่ย
เข้าเลยนะ
ขาโอเคเลยเป๊ะบ่ครับ
เออ
งวดงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าจั่งใดนะจ๊ะ
มันสิแล้ว
มันมันบ่ได้ฝัน
บ่แม่นคือว่า อั่น52กับ20เพิ่นบอกว่าจั่งใด
มันบอกเออ
เออเออแม่นอยู่อยู่บ้านหนองดวนบอกกันตอน
จ้ะ
เพิ่นเว้าเล่นอัน
เที่ยง
เด็กยาย
525 นั่น
ครับ
อ่ามันออก
อันโอเคนั่นคือ20โอเคเลยมันว่า
52นี่เว้าเล่น
ก็แม่ใหญ่น่ะแม่ใหญ่นั่น
เออเข้าทั้งสองบนทั้งเดิงทั้งบนทั้งล่าง
20 นี่เด้
โอเคมันว่า
เออ
โอ้20โอเคยกมือนำบ่
เออ
โอเคเด้แม่มันว่าจั่งซี้
โอ้
สองศูนย์เนี่ยโอเคเลย
ตอน มันก็มันก็สวยเนาะหม้องเขาสิปิดอะเนาะ
แม่น
ครับ
ตอนนั้นพุ่น
ก็บอก
อืม
บัดนี้แม่ใหญ่ก็เลยไปซื้อเจ้าบาท
ครับ
อืม
เขาเจ้าก็พากันซื้ออยู่บ้านถูกหลายคนอยู่มันเจ้าซื้อเทื่อละน้อยเนาะ
คือ
บอกได้หมดแล้วก็บ่บ่ซื้อเด้มันก็เลยผ่านไปเนาะ
คันสออะไรมันก็
แสดง ครับ
มันก็คือว่ามันบ่คือจังผู้ใหญ่นี่เนาะ
เว้าผู้ใหญ่เว้า
มันมาสอ
เว้าคือผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เลย
อยู่เดะ เว้าเป็นได้เดะ
เว้าเป็นเป็นเก้าเลย
บ่แม่
เออ
แสดงว่าแม่นี่ก็
เออ
เป็นเด้แม่
น้องภูผาบอกอยู่ประจำ
แม่นก็บอก
บอกบอก
บ่
เออบอก
บอกดูถูกอัน
อืม
อืม
เลาหั้นบ่ซื้อ
ก็ถูกแน่บ่ถูกแน่จั่ง
เลาก็ถูก
ครับ
ซี้นะ
นำแหน่ก็จักเลาบ่ซื้อแหน่
ลางเทื่อ
เออ
ครับลางเทื่อก็บ่ได้ซื้อ
แม่น
แม่น
แต่ว่าบอกแต่ละเทื่อคือตรงเป๊ะ
อืม
แม่น
โอเคเลยแม่นบ่
โอเค
คันละคันหมอว่าโอเค
อ๋อครับ
โอเคก็คือ
แม่นเลยบ่แม่
ส่วนมากโอเคนี่คือถือตลอดแม่นบ่
เข้าเลย
คือเขาได้อือแม่น
ค่ะเข้าตลอดแม่นบ่อ๋อ
ว่านนี่ก็ถามมันอยู่
ถ้า
อ้อยมันไปซื้อขนม
ค่ะ
ถ้าแม่นบ่บอก
ถามถามอยู่ว่า
คันว่าบ่ได้ก็คือว่าบ่ได้
บ่ได้แม่ใหญ่แม่ใหญ่บัวบ่บ่มาหาอืม
อืม
บ่ได้จุดธูปเพิ่นว่า <laughs> โอ้ยคนหัวลูกงามเลยขี่รถไปนำ
รู้จักฮอดว่าจุดธูปเนาะ
เออ
อืม
เด็กน้อยเนาะ
จุดธูปจุดเทียน
เออ
อยู่นี่มันสิมันสิเลี้ยงมันเข้าไปใกล้มันบ่ได้เด้หม้องหม้องมันนอน
มันสิเรียงที่มันเฮ็ดพระมัน
เพิ่นจะอยู่ส่วนตัวเพิ่น
แม่นอยู่ที่
ส่วนตัว
อืม
สรุปว่างวดนี้นี่ยังบ่ได้เนาะค่ะ คุณตาคุณ
บ่ได้ได้
บ่ทันอะไร
ยาย
บ่ทันได้
ถามถามแล้ว
พิมพ์รอเด้อพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ก็คือบ่ได้นะคะเราสิไปจี้จ้อว่าเออให้มันได้มาดังใจนี่
อืม
อืม
บ่ได้เด้
อืม
บางคนสิบอกว่า มาดูแล้วไม่เห็นได้อะไรเลย
อืม
หมู่เจ้าบ่ได้หมู่ข้อยก็บ่ได้คือกัน เนาะ
เออ
เออ
สั่นตั่ว
บ่แม่นว่าเราสิไปลักไปอักเอาคนเดียวเด้ เพียงแต่ว่า เอ่อ
เออนั่น
เพราะว่า
ค่ะ
เมื่อวานได้ยินข่าวแม่บอกว่าจะมาตอนแรกวันศุกร์นะครับ ผมก็นึกว่าเพิ่นจะบอกแล้วผมก็เลยมาตามให้
มันสุกร์
อืม
เพราะว่า FC เพิ่นก็อยากติดตามตัวเลขของน้องภูผาหลายๆนะครับ
FC ว่าเธอสุขเธอหมาน
เออ
ครับ
กะเธอได้เงินให้ค่าขนมเพิ่นซื้อขนมแหน่สิเนาะค่ะเนาะ
ครับแม่นเออ
ให้เด็กน้อยก็สิได้มีกำลังใจพร้อมสินะ
เออ
เอาอย่าฟ้าวอันอันอย่าฟ้าวอันนั่นเด้อพี่น้องอย่าฟ้าวหายเด้อคลิปนี้
เออ
เพราะว่า FC นี่จะคอมเมนต์ว่าบ่ได้น่ะนะให้รอซะก่อนเนาะ
สอ สออะไรก็บ่ได้
ครับ
จ้ะ
มันมันบ่มักคนสอ
ต้องให้เพิ่นบอกเองจั่งแม่น
บอกเองจังแม่น
ตื่นขึ้นเพิ่นสิเว้าโลดหรอกคันเพิ่นสิได้เพิ่นสิบอก
อืมแสดงว่าแลงวันศุกร์เช้าวันเสาร์เพิ่นจะมาบอก
เออ
แม่น
ถ้าเพิ่นได้ครับ
นะว่าคือ
แต่ว่าเพิ่นสวดประจำอยู่
มันอีกหลายมื้อ
เพิ่นสวด
แม่นบ่แม่
อยู่หรอก
ประจำของเพิ่น
อืม ตอนแลงก่อนจะนอนเพิ่นจะสวดเลย
แม่น
อืม
โอ้ยย่อพระจนหัวขาดเบิดเลยพระพ่อใหญ่มัน
เอาขาดเอาพระ
เฮ็ดจั่งใดเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดสิบ่ย่อขึ้นแล้วก็อธิษฐานเว้าบ่
จับย่อ
จับขึ้นแล้วเพิ่นก็วางไว้เพิ่นก็กราบกราบเพิ่นก็สวดของเพิ่นล่ะบัดนี้
ย่อมาตั้ง
ครับ
ทุกครั้งก่อนก็คือย่อแล้วก็ยกขึ้นแล้ว แล้วก็มากราบ
แม่น
มันทองคือยังพระนี่ตัว
แม่น
มา
ลองคือกันพระว่าเป็นว่าภาษาเขมรเดะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวากราบ <laughs> มันเว้าไปเบิดแล้วโอ้ยมันคือรู้จักท้อ
ครับ
เว้าภาษาเขมรแหมลางเที่ย
เดียว
ครับ
ว่าเดี๋ยวจบแล้วมันเว้ามันไว้บ่ต้องมันยัง
ฟังออกอยู่บ่พ่อ
แสดงว่าของแท้
ไว้ฟังบ่ออก
ฟังบ่ออก
พี่น้อง อ่ะอดใจอดใจพี่น้องพิมพ์รอนะคะ
นั่งนั่ง
จะได้หรือไม่ได้ได้รอรอลุ้นกันวันที่
หก
สิบสาม
เสาร์วันที่สิบสี่ซะเพราะว่าเพิ่น
สามสิบสี่ สิบสี่
สิบสี่บ่วันศุกร์วันที่เท่าไหร่
มา วันศุกร์ที่สิบสี่โอ๊ยวันศุกร์สิบสามบ่
เอาเจ้าก็ว่าสิบสามเนาะวังหัน
เลขออกวันจันทร์บ่
เออวัน วันเสาร์วันเสาร์สิบสี่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาติดตามเสาร์วันเสาร์เพราะว่าตอนตอนแรก ตอนแรกไงเพิ่นสวดแต่ก่อนเนาะครับเนาะ
แม่นเพิ่นตรวจยามมื้อแลง
แม่น
ครับเสาร์วันเสาร์เพิ่นก็น่าจะอยู่ดอกเสาร์วันเสาร์
ก็รอ ก็รอเบิ่งก่อนเพราะว่า
ครับ
เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์พุ่นวันจันทร์ยามมื้อเช้าจั่งได้ไปส่งแต่
ถ้า
ครับ
เช้าไป
แต่
เพิ่นมาอยู่กับยายกับตา
โรงเรียน แม่น
อาจจะเห็นน้องหรือบ่เห็นน้องก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าถ้าเกิดเห็นคุณตาคุณยายเพิ่นก็สิเมตตา FC อยู่ดอก
อืม
เนาะ
อืม
นะคะ เอาจังซั่นล่ะค่ะ
มันอยู่บ้านบัดอันญาติทั้งนี้ก็บ่อยากให้ทาย
ฮะ
บ่อยากให้ลงเพิ่นว่า
อยู่ไส
อืม
มาลงโดน
บ้านหนองโดน
อ๋อเขาเจ้าบ่อยากให้ลงบ่
เออตำรวจ้
โอ
มาบอก
ครับ
เห็นเห็นเบิดทั่วประเทศแล้วเพิ่นว่า
อ๋อ โอ้เขาเจ้าเห็น
หาเพชรเด้อบาดนี้เพิ่นว่าตำรวจอะไร
ครับ
เพิ่นว่าอั่น
อ๋อ
บ่ต้อง
น้องเพิ่น
บอกเพิ่นบ่ต้องลงดอกว่ายามเวลามาจั่งมาถามเอาเพิ่นว่าจั่งมานี่จั่งบอกไปเพิ่นว่า
อ๋อ เอาคันซั้นสิได้ลงอยู่บ่ซั้นน่ะ
ลงคือเก่าน่ะมาพี่
บ่คันว่านั่นเนาะลงซะก่อนขออนุญาตลงซะก่อน
อืม
จักสองสามงวดแหน่เทื่อได้มีเทื่อ FC เพิ่นเมตตาเทื่อเพิ่นโชคเพิ่นหมานเทื่อได้ทุนให้น้องก็ยังใครอยู่ดีเนาะแม่
อืม เออ
ไม่ว่าจั่งใดก็แล้วแต่ทางคุณตาคุณยายดอกหว่าแต่ว่าเราก็ทายซะก่อนสินะ
อืม
แต่แม่นว่าเพิ่นบ่อนุญาตเราก็คงต้องหยุดเราก็บ่ได้ว่าหยังอยู่แล้วจั่งซี้แหมค่ะ แต่ว่าเราก็มีความหวังดีเนาะอัน
เขาเจ้าอั่นเปิดเบิ่งเขาเจ้า
เทื่อเพิ่นโชคเพิ่นหมาน
เพิ่นย้าน
คือคือเขาเจ้าย้านเขาเจ้าย้าน
ฮะ
เพิ่นย้าน
ย้านมาจับบ่โอ้
ย้าน
ย้านมันเหี่ยเพิ่นว่าย้านเขาอุ้มไปย้านมันหนังมันหยังมันออก
ยไผสิมาจับ โอ
เพิ่นย้านหลานเพิ่นเหี่ย
มาห้ลายงวดแล้ว
บ่
เพิ่นย้าน
เพิ่นว่า
เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยัง
เป็นหยังครับผมเป็นหยัง
แบบคือบักนี้น้อยออกในโทรทัศน์นะ
ดอก
ครับ
ค่ะ
หนังเด้อบักนั้นน้อง
ครับ
เออ
อ่าโอเคขอบคุณหลายๆค่
อันนี้ก็หนังคัก
ขอ
ะ
เลย
บคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ครับครับครับ
วันศุกร์
เดี๋ยวจะมาตาม
วันศุกร์ยามมื้อแลงจั่งมาหา
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ